ความหมายของปก เกริกบุระยมนาค เกริกบุระยมนาคเป็นนักวาดภาพที่มีผลงานมากมายมีงานล้นมือ ผมเคยขอให้คุณเกริกบุระสอนการวาดภาพลงสีน้ำอยู่ สองถึงสาม ครั้งเพราะชื่นชมงานของเขาทุกชิ้นที่พิมพ์ในหนังสือต่างๆและติดตามงานของเขามาโดยตลอด ผมถือโอกาสเชิญคุณเกริกบุระมาคุยกันเรื่องหนังสือหลวงตาและขอให้เขียนรูปของพ่อแม่ครูอาจารย์เพื่อเป็นภาพปกและภาพภายในเล่มอีกหนึ่งภาพพร้อมทั้งขอให้ออกแบบปกให้ด้วย ในวันนั้นได้คุยกันกับคุณวศินทร์เตยาทิติและคุณเด่นเจ้าหน้าที่ของศิลป์สยามการพิมพ์ต่างก็เห็นด้วยและอยากได้ภาพหลวงตาโดยฝีมือของคุณเกริกบุระ คุณเกริกบุระมาพร้อมกับลูกชายคนเดียวได้สนใจฟังเรื่องของหลวงตาจากหนังสือเล่มนี้และได้ขอปวารณาที่จะเขียนภาพให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายและคุณวศินทร์ได้กรุณามอบทุนการจัดพิมพ์หนังสือเป็นคนแรกจำนวนเงิน สองหมื่น บาทถ้วน ผมตื้นตันใจที่มีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือในการทำหนังสือหลวงตาเล่มนี้ผมถือเป็นนิมิตที่ดีที่สุดในชีวิตที่ทำให้มีกำลังใจในการทำงานเพื่อหลวงตาที่เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ของพวกเรา ขออำนาจบุญบารมีจงปกป้องคุ้มครองให้พี่น้องทั้งหลายที่ร่วมกันสร้างหนังสือหลวงตาเล่มนี้จงประสบแต่ความสุขและความเจริญทุกประการ ผมและคณะ ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ คุณจันแจ่มสุวรรณเกต คุณจันแจ่มสุวรรณเกตเป็นผู้ที่มีความเคารพต่อพ่อแม่ครูอาจารย์เช่นเดียวกับพวกเราทั้งหลาย เธออยู่ในวัยใกล้เกษียณทำงานอยู่ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยตรงสะพานพระรามเจ็ด ด้วยงานของเธอเกี่ยวข้องกับอ่างเก็บน้ำและเขื่อนทั่วประเทศจึงทำให้ประสบกับเหตุการณ์ที่เหลือเชื่ออัศจรรย์และปาฏิหาริย์ต่างๆมากมาย เมื่อมีปัญหาและอุปสรรคในการทำงานอันเกิดจากเหตุการณ์เหนือธรรมชาติและไม่สามารถแก้ไขได้ จึงได้กราบอาราธนานิมนต์พ่อแม่ครูอาจารย์ไปพิจารณาและเมตตา จนปัญหาต่างๆเหล่านั้นผ่านพ้นไปด้วยดีสำเร็จเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ ยากที่จะเชื่อว่าเป็นไปได้อย่างไรในโลกวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมทันสมัย คุณจันแจ่มจะเล่าประสบการณ์ในชีวิตการทำงานให้เป็นวิทยาทานเป็นเรื่องที่ไม่บังคับให้เชื่อแต่ก็อย่าลบหลู่ในหนังสือหลวงตาวัดป่าบ้านตาดเล่มสองรวมเรื่องเล่าสิ่งที่เห็นโปรดคอยติดตามไม่ควรพลาด ส่วนปกหนังสือหลวงตาเล่มนี้คุณจันแจ่มได้กรุณาอธิบายให้เข้าใจถึงอานิสงส์ของการใส่บาตรไว้ให้ท่านผู้สนใจได้ทราบและถือปฏิบัติเพราะเป็นบุญที่ท่านสามารถทำได้ด้วยตัวของท่านเอง อาจารย์วิรัญญาดวงรัตน์ อาจารย์วิรัญญาเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่คณะจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากร อายุยังไม่มากเลยวัยเบญจเพสมาคืบกว่าๆ เขาเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยนี้โดยต้องต่อสู้ชีวิตหาทุนเรียนด้วยตนเองจากเงินรางวัลการประกวดผลงานจนประสบความสำเร็จจบปริญญาโทตามความตั้งใจ ฝ่ามรสุมชีวิตตั้งแต่ยังเล็กจนเป็นอาจารย์สอนรุ่นน้องๆ เป็นทั้งพี่และอาจารย์ของบรรดาศิษย์ทั้งหลาย มีผลงานด้านจิตรกรรมจำนวนมากซึ่งได้รับรางวัลเกียรติยศเกือบทุกชิ้น เจอรี่เป็นชื่อเล่นของอาจารย์วิรัญญา เธอและครอบครัวเล็กๆของเธออันประกอบด้วยแม่และพี่สาวหนึ่งคนมีความรักและเคารพศรัทธาในองค์หลวงตาอย่างยิ่งเป็นครอบครัวที่มีประสบการณ์ด้านจิตรกรรมร่วมกันทั้งสามคน ติดตามพ่อแม่ครูอาจารย์อยู่ตลอดมาด้วยใจฝักใฝ่เปี่ยมไปด้วยศรัทธาและยึดมั่นในศีลธรรมอย่างเคร่งครัด เธอได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำในงานหนังสือหลวงตา และหนังสือภาพลายเส้นวัดป่าบ้านตาดซึ่งเป็นผลงานของนักศึกษาศิลปากรโดยได้รับความร่วมมือจากทางมหาวิทยาลัยจัดคณะอาจารย์และนักศึกษามาร่วมจัดทำหนังสือภาพลายเส้นแสดงทุกมุมของวัด จะทำการพิมพ์และแจกให้กับท่านผู้สนใจในปลายปีพุทธศักราช สองห้าห้าสอง พิมพ์จำนวนจำกัด และต้องการให้เป็นหนังสือสำหรับเก็บรักษาเพื่อไว้เป็นเครื่องเตือนใจถึงต้นแบบวัดป่าสำหรับวัดป่าในอนาคต หากยังมีป่าหลงเหลือพอที่พระป่าได้อยู่อาศัยและรักษาไว้ให้ลูกหลานบำเพ็ญเพียรภาวนาในอนาคต เธอมีความเห็นว่าที่คั่นหนังสือเป็นของที่ตกหล่นลงพื้นบ่อยๆ หากเป็นรูปพระอริยสงฆ์ก็จะเป็นการไม่สมควรเป็นการลบหลู่โดยไม่เจตนา เธอจึงนำรูปผลงานของเธอเองทำเป็นที่คั่นหนังสือแทน ทำเป็นห้าแบบด้วยกัน และมีคำอธิบายว่าเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างไร จึงเป็นคำแนะนำที่ดีตามที่ท่านได้เห็นอยู่ในเล่มนี้ อาจารย์วิรัญญามีศรัทธาแน่วแน่ในพระพุทธศาสนาในสายเลือดและจิตวิญญาณเธอเขียนภาพด้วยสมาธิและปัญญา ภาพหลายภาพเธอเขียนมาจากความทรงจำในสัญญาจึงเป็นงานที่งดงามมีคุณค่าและเต็มใจที่จะร่วมสร้างงานเพื่อวัดป่าบ้านตาด เพราะเรามีพ่อแม่ครูอาจารย์เดียวกัน ดอกเตอร์ดาราวันเด่นอุดม อาจารย์ดาราวันเป็นผู้ที่อุทิศชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนา ยอมสละอนาคตที่ก้าวไกลในชีวิตราชการ จากการที่ได้ร่ำเรียนจนจบปริญญาเอกที่ยากเย็นแสนเข็ญจากประเทศฝรั่งเศส มีคำนำหน้าว่าด็อกเตอร์ มารับเงินบำนาญเพียงเดือนละไม่ถึง สองหมื่น บาท เพื่อเป็นวิทยากรสอนธรรมะ ให้แสงสว่างแก่จิตใจดวงใสสะอาดของเยาวชน เพื่อที่พวกเขาจะได้มีแนวทางที่ถูกต้องในการปฏิบัติและประคองชีวิตที่อยู่ในโลกสมมุติที่เต็มไปด้วยพยันตรายจากสิ่งยั่วยุที่จะชักจูงให้จมอยู่กับอบายมุขและทำลายอนาคตของพวกเขา อาจารย์ดาราวันได้ทุ่มเทชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนา ฝ่ามรสุมชีวิตจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดทั้งจากอุบัติเหตุและการเจ็บป่วยที่หาสาเหตุไม่ได้ รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ด้วยบารมีของพ่อแม่ครูอาจารย์ อาจารย์จึงมีประสบการณ์ส่วนตัวมากมายที่จะมาแบ่งปันเล่าสู่กัน ท่านที่ติดใจเรื่องของอาจารย์ในเล่มนี้ เชิญร่วมรับรู้ความอัศจรรย์ในบารมีธรรมขององค์หลวงตาที่มีต่อลูกศิษย์ เพิ่มเติมในหนังสือหลวงตาเล่มสองและหลวงตาเล่มสามในโอกาสต่อไป และที่ในปีกปกหลังของหนังสือเล่มนี้ อาจารย์ได้กรุณาให้ข้อคิดในเรื่องมรรคผลนิพพานยังไม่พ้นสมัยแก่พุทธศาสนิกชนไว้ด้วย หนังสือหลวงตาเล่มหนึ่งเล่มนี้จะสำเร็จสมบูรณ์ดังที่เห็นนี้ไม่ได้ หากไม่ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากอาจารย์ด็อกเตอร์ดาราวันเด่นอุดม และเพื่อนของเธอ คือคุณสุมิตราสอนสงคราม ในการอาสาเป็นบรรณาธิการดูแลปรับปรุงต้นฉบับ รวมทั้งพิสูจน์อักษรอย่างเอาใจใส่และเข้มแข็ง ในโอกาสนี้จึงขอขอบพระคุณด็อกเตอร์ดาราวันเด่นอุดม และคุณสุมิตราสอนสงคราม ที่กรุณารับเป็นธุระในการจัดทำหนังสือนี้จนสำเร็จลุล่วงและสวยงาม ลงชื่อ คุณหลวง สิบ เมษายน พุทธศักราช สองห้าห้าหนึ่ง บทความโดยคุณหลวง เสียงอ่านโดยโจโฉ